สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำเย็นนะคะ
อ่าแล้วก็ท็อปครับผม
วันนี้เราไปส่งรถที่ไหนคะน้องท็อป
อุบลราชธานีครับผมคันนี้
นี่คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าจองผ่านออนไลน์มานะคะ ไม่เคยเห็นรถเลย เรื่องผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งรถคันนี้ที่อุบลราชธานีกันค่ะ
อ่าแล้วอีกคันล่ะฮะ
อันนี้เหรอไปกรุงเทพค่ะ คันนี้ก็จองผ่านออนไลน์มาเหมือนกันนะคะ ลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลย เราส่งรูปให้ลูกค้าดู ลูกค้าชอบโอนจองมาเลยค่ะ
ร้านเรานะครับผมมีบริการส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับผมไปจัดให้ถึงบ้านเลยฮะ
ดูรถก็ยังดูผ่านมือถือ จองก็จองผ่านมือถือ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยไฟแนนซ์ก็วิ่งไปหาที่บ้าน เราไปจัดให้ถึงบ้านเลย ไปส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ไปกันเลยครับผม
ไปกันเลย
ครับผมวิทยากรราชวงศา ช่างกระจกอลูมิเนียม ได้รับรถสวยถูกใจจะส่งให้ทั่วประเทศ รถดี บริการดี ถูกใจผมมาก รถดี สมชายจัดให้ รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย สมชายจัดให้
สวัสดีครับผมตั้มนะครับผมเป็นพนักงานขับรถของสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญประเทศนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาส่งรถที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอพิบูลนะครับผมคุณลูกค้ารู้สึกยังไงครับที่ออกรถกับสมชายครับ
พอใจครับบริการดีครับไม่ต้องไปดูรถถึงที่ครับเพิ่งเห็นรถวันแรก เรื่องผ่านส่งรถถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายสมชายสุดยอด
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย